นี้เนาะ เอาไว้พรุ่งนี้นะ น้องวิกนะ ไว้พรุ่งนี้เด้อ พี่ปิ่มจะเปิดให้ เปิดเพลงให้ฟังเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก ๆ ท่านนะคะ ปรบมือ อุ๊ย ปรบมือรัว ๆ นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เหลือบัตรเดี๋ยวจะโอนไป อ่า เหลือบัตรเดี๋ยวจะโอนไปลุงเต้ ขอบคุณค่ะ คุณวิสัยนะคะ อ่า ค่อยว่ากันก็ได้ค่ะ คุณวิสัยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่ได้ทำลิงก์ ยังไม่อะไรนะคะ ก็จองไว้ก่อนก็ได้ค่ะ คุณวิสัยนะคะ คุณบ่าวพรายตบมือแล้วนะคะ อ่า พี่มี่ให้ใจไปเลยค่ะ กอดกอดกอด ว่าน้อง น้องนัดนัดนะคะ เอาใจน้องนัดนัดไปเลยนะพี่มี่นะคะ ขอบคุณพี่มี่ครับผมนะคะ จากคุณวรสารนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆค่ะพี่มี่นะคะ ขอบคุณแทนลูกสาวคำล่านะคะ ขอบคุณแทนพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็ อ่า ขอบคุณครับ คุณมี่ที่รัก วสันวา คุณภาสกรนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับลูกสาวคำล่านะคะ <coughs> ปิ่มขออนุญาตกินน้ำ แล้วเราก็แหบลงแหบลง ก๊อปปี้พี่ถาวรมา พูดจริงๆนะ พูดไปแล้วก็แหบไป ที่รักไม่อยากคุยกับเขาแล้วใช่ไหมบทสันวา น้องวิก ที่รักก็หลายคนเกิน พี่ปิ่มก็เลยไม่รู้ว่าน้องวิกเรียกใคร <laughs> คุณ เอฟ จี นะทำงานอยู่วิก เออ อย่ากวนเนาะ คุณวรสารเนาะ น้องวิกอย่ากวน อ่า คุณวรสารเด้อ คุณวรสารทำงานอยู่นะ น้องวิกนะ น้องวิกทานข้าวหรือยังคะ น้องวิกทานข้าวหรือยังเอ่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่มาให้กำลังใจแม่ปิ่มทุกวันนะคะ ที่แม่ปิ่มขึ้นไลฟ์นะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาสนับสนุนนะคะ บัตรกลุ่มปิดของลูกสาวคำล่าในวันที่หนึ่งมิถุนาที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ อ่า ลูกสาวก็บอกบุญนะคะ บอกบุญโดย อ่า ลูกสาวจะไป อ่า บริจาคนะคะ บริจาค อ่า อาหารแห้ง ยารักษาโรคนะคะ แล้วก็เสื้อผ้ารองเท้าอะไรพวกนี้นะคะ ที่เมืองนอง ที่ฝั่งสปปลาวนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานี้นะคะ อ่า บอกว่ากินแล้วจ้า เพิ่นว่ามาคุยกับอ้ายมะสาววีก ว่าซั่นคนหลังเขา <laughs> กินข้าวไม่ลง เอ้า บอกว่ากินข้าวแล้ว แล้วยังบอกว่ากินข้าวไม่ลงอีก <laughs> สรุปได้กินหรือยังคะ หรือกินแล้ว หรือกินแล้วแต่กิน กินไม่ลง อ่า สุดยอดพี่มี่นะคะ จากคุณวรสารนะคะ สุดยอดนะคะ พี่มี่ อ่า ให้ล่าขอจากใบแนเด้อ ผมสิแจกให้ผู้สาวผมครับ ว่าซั่นคนบ่เต็มบาท <laughs> ที่เอาอันที่ ที่ซื้อไปนี่คือ อั่น เอาให้เจ้าของเนาะ คนบวชเต็มบาตรนะคะ แล้วก็จะขอพี่มี่อีกนะคะ เพื่อจะเอาไปให้ผู้สาวนะคะ เผื่อ บัดนี้คน ไอ้ คน สาม บาทเพิ่นจะเอาบ่น้อ จะได้ จะได้บอกพี่มี่ไว้เนาะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ ไปไหนมา เพิ่นว่า อ่า เพราะว่าน้องคิดถึงแฟนจ้ะพี่สาวนะคะ โอเคเนาะ คิดถึงก็อดเอานะคะน้องวิก คิดถึงก็อดเอาเด้อ ใหญ่แล้วนะคะ อ่า จัดไปบัตรวันที่ หนึ่ง จอง ห้าสิบ ใบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ อ่า คุณ อ่า สาวน้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ผมอยู่ร้านป๋ารอง อ่า ผมอยู่ห่างจากร้านป๋ารอง สิบ กว่าโลครับ อืม แสดงว่าก็อยู่ในเมืองนี่ตั่วนี่เนาะ คุณบ่าวไพรนะคะ น้องวิกพู้นน่ะ หัวเราะแล้วบาดนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณสาวน้อยนะคะ ที่จองบัตรจองตั๋วนะคะ มาให้กำลังใจลูกสาวคำหล้าเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสาวน้อย Official นะคะ จากคุณภาสกรนะคะ ขอบคุณนะคะ อ่า น้องวิกก็หัวเราะมานะคะ หัวเราะชอบใจแล้วน้องวิกน่ะ อย่าร้องไห้ หัวเราะอย่างงี้แหละดีแล้วเนาะ อ่า คุณ เอฟ จี คุณธวัฒน์นะคะ ขอ ตบมือนะคะ ปรบมือ ปรบมืออย่างเดียวนะคะ ให้การสนับสนุนนะคะ ปรบมือให้สาวน้อยด้วยครับผมนะคะ จากคุณภาสกรนะคะ ปรบมือค่ะ ปรบมือนะคะ อ่า วิกจ๋าอาบน้ำ ทาแป้ง ยัง เพิ่นว่า อ่า จากคุณภูเบศรนะคะ <coughs> อ้าว เว้าไปเสียงก็แหบลงแหบลง